ครับคันหน้าดับครับตัวนี้ ครับตัวลากดับตัวนี้โอ้ยใครจะขึ้นนะครับนี่ โอ้ ครับ ลากเลยครับ โอ้โหโอ้โห วันนี้เราจะไปดูรถเกี่ยวติดครับนี่ติดตามช่องคนดังเลยครับ ครับเซาะกราวกันยืงครับนี่นำหน้าโดยเซาะกราวกันยืงครับ อุปกรณ์ครบเครื่องครับครบชุดเลย โอ้โหตะลุ่มเลย นี่ครับ ควันชั่วโมงชงเชง นี่ครับ ไปกับช่อง YouTube เซาะกราวกันยืงครับวันนี้ ไปดูรถเกี่ยวติดกันครับ ครับวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์รถเกี่ยวติดครับ นี่จันยุรถมาโอ้ได้บัดนี่ อ๋อ
ก็เจอสร้างเสมืองนะพี่
สร้างเมืองเหรอ
បើដីវានេះវារត់រត់ទេមួយខាន់លិចទេមួយខាន់
บาทได้สลอ ลิกอาตั้งตู้เตี้ยนเย็น
มา รถเคยจรดนนเอง
វាមិនតិនរួច
พี่บอก
វាមិនតិនរួច
แต่ดังแจกเนี่ยได้88เคยปรุงเวียจอตัวมวย จึง
ទេដី
แบบแห้งๆครับน้องจีครับผมนี่นะครับแจ้งข่าวแล้วคนแจ้งข่าวเข้าไปครับผมนี่
มาดูคนดังเขาถ่ายทำ YouTube ต่อครับนี่
ฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับผมว่าเราจะเอาขึ้นกันแบบไหนนะครับตอนนี้ติดต่อรถเกี่ยวรถมาดึงแล้วเนาะ ครับผมรออยู่ รอตั้งแต่บ่ายโมงครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันตอนนี้ก็โปรเพจะค่ำแล้วนะปิดตั้งแต่บ่าย
นี่ครับ อยู่กับทีมงานคนสร้างเมืองครับวันนี้
อันนี้เป็นทีมงานคนสร้างเมืองเนาะ
ครับ รถที่เมื่อวานที่เราถ่ายอยู่บ้านตะกาใต้ครับนี่ วันนี้มาเกี่ยวฝั่งหนองติงครับนี่ จมหนักมากเลยครับเดี๋ยวเราจะไปลองวินดูครับ จะขึ้นได้ไหมครับนี่
ใครขับวิน
ฮะ
ใครขับวินนะ
ฮะ
ใครขับวินอ๋อมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
ก็ช่วยขนาดจ้ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วครับนี่ กับเจ้าเกษตรพัฒนาครับนี่ ที่เราเห็นเมื่อวานครับเกี่ยวตรงบ้านสองชั้นตรงนั้นครับ วันนี้ครับโอ้ดินน่วมเว้ยเพราะแต่มันติดเว้ย เละหมดเลย โอ้เปิดน้ำออกอยู่ตอนนี้ นี่ครับ เจ้าเกษตรพัฒนาครับวันนี้ จมอีกแล้วครับวันนี้ ปี63นี่กินยากมากเลยครับ มีแต่รถเกี่ยวติด ฝนตกช้าหรือเปล่าครับ ดินเลยยังไม่แห้งดินมันน่วมอยู่ นี่ เกษตรพัฒนา โอ้จมลึกมากเลย ถึงเครื่องเลยทีนี้ นี่ครับโบน้ำก็เยอะ ตอนนี้เราก็เปิดน้ำออกก่อนครับนี่ นี่ครับ เปิดน้ำออกให้น้ำมันลด งั้นมันจะท่วมเครื่องครับ วันนี้ลงไปถ่ายทำอยู่ข้างล่างครับนี่ ต้องถอดรองเท้า ชุดเลือกโคลนมาแล้วครับวันนี้ เราไปดูกันใกล้ๆเลยครับนี่
ไปดูไก่ที่ไหนนะ
<laughs> ขับเลย สตาร์ทเลย <laughs> นี่ครับเห็นกันชัดไหมครับนี่ เฮ้ยไปดูดิ
มันว่ายน้ำไม่เป็นครับ
อ๋อ สมพอแต่มันจมน้ำเลยเนาะ
ครับ
<laughs> นี่ครับ FC ของเราครับนี่
เดินลุยครับช่วงนี้โอ้โห
ครับ เรามาดูกันใกล้ๆเลยครับนี่
ดินมันสล็อกครับอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใกล้สโมกด้วยครับ
กับเจ้าเกษตรพัฒนาครับวันนี้
นะครับขนมกระโดด
จมลึกมากเลยครับ
ขนมเรื่อง อ๋อเตรียมคุย
นี่โอ้จมพลังติดเครื่องเลยครับนี่
จมหมดคันเลยครับ
เมื่อเช้าก็ติดจนถึงท่อเลยแหละครับ
เครื่องนะครับ
พอเราเปิดน้ำออกครับ
อ้าว
น้ำมันแห้ง
เจอกันอีกแล้วครับ
โอ้ สวัสดีครับ
บ่าวไทยบ้านโอ้
โอ้
นะครับมายังนี่มายัง
เนี่ย มาดูรถเกี่ยวครับมาเบิ้งรถเกี่ยวแน่ครับ
อ๋อ คอยบอกเกี่ยวเด้อ
<laughs>
เนี่ยเกษตรพัฒนาครับ
ว่าจะออกมาถอนครับ
โอ้จะออกมาถอนนะครับ
ครับ
โอ้นะครับดูจมนะครับ
โอ้ วันนี้โคลน
หมดเลยครับผม
หนามากเลยครับนี่
ได้ข่าวว่าข้างบนมีข้าวอยู่ประมาณ3กระสอบ
ครับ
ถ้าตีเป็นข้าวประมาณ3กระสอบครับ
เจ้าช้างน้อยจอมพลังครับนี่
นี่ก็รอยนะครับช่วยกันนะครับ ทั้งจอบทั้งเสียมทั้งมีดครับผม
ครับโอ้นี่ก็ตัดต้นไม้จะมาวิ่นแล้วนี่โอ้ใส่แล้วนี่
กะว่าจะวินนะครับวินไม่ขึ้นครับผมยังวินไม่ได้ พยายามช่วยกันเต็มที่ครับ
เลยจะเอาเนี่ยครับรถเกียร์อีกคันครับมาลากครับนี่
ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ครับ อ๋อ ผมต้องพากเอง
ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเกาะติดคนดังครับนี่
โอ้นะครับเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศกันนะครับ
นี่ครับ
น้องก็บอกว่า
จะเดินตามคนดังครับนี่
อย่าเดินไปใกล้นะครับเดี๋ยว คนจะจมเดี๋ยวจะคนเกี่ยวจะต้องดึงคนอีก
เดี๋ยวจะต้องลากอีกคนครับนี่
มันเป็นขี้โคลนครับขี้ตมครับผมตม นี่ครับ เหลือแต่หัวครับล้อไปหมดแล้วครับจม สุดยอดนะครับ
จมหลังครับนี่
หน้าหงายเลยครับ
ครับฝั่งข้างหน้า
หงายเลย ตะวันก็โผล่เพลโผล่เพลแล้วครับช่วงนี้
หน้าก็จะเชิดขึ้น ตอนนี้แดดลมลมตกครับจะมืดแล้วครับนี่
ไม่รู้ว่าเราจะได้กินข้าวกันหรือยัง โอ้
โอ้
จมแบบ
ดูขนาดเดินครับนี่
นี้ยังพอเห็นล้อบ้างครับฝั่งโน้นนี่ไม่
จมเลยครับนี่
เกษตรพัฒนาครับ
เดินยังจมครับ
น้อยจอมพลังครับ
โอ้ โอ้ ดูครับนี่
ทีมงานรถเกี่ยวไปยังพากันเดินหัวเราะตามทุ่งนาอารมณ์ดีครับทีมงานนี้
นู่โอ้ โห โอ้ นี่ครับ
อ้าว
ต้องข่าวเลยครับนี่
จมอ่ะ <laughs> คนก็จม
<laughs> โอ้
โอ้
ต้องลากคนออกแล้วนี่
ผมเดินมาก่อนผมตัวใหญ่ยังไม่จมเลยอันนี้คนตัวเล็กมายังจมอีก
<laughs> โอ้ ลงทุนมากเลยครับนี่ วันนี้ เลอะชุดหมดเลยครับนี่ เพื่อ FC ครับนี่ เจ้าเกษตรพัฒนาครับ ต่ออยู่พิษณุโลกครับนี่
ดูเอาครับพี่น้อง
ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับนี่
น้ำก็ต้องระบายออกครับ
เกษตรพัฒนาอุตสาหกรรม
เครื่อง โอ้
นี่ครับ
ออกถึงอันนี้เลย
โอ้รถนี่ครับที่ถ่ายเมื่อวานครับรถใหม่แกะกล่องครับนี่
เดินยากครับ จะจมเหมือนกัน
ปีนี้กินยากครับปี63นี่มีแต่รถจมเลยครับนี่
ช้างน้อยเจ้าพลังครับผม
นี่ครับ
เกือบถึงท่อไอเสียครับนี่
จมลึกมากเลยครับ
อันนี้เป็นคันใหม่เลยใช่ไหม
ดินมันน่วมครับแกะกล่องเลยครับนี่
อ๋อแกะกล่องเลย
แกะกล่องปีนี้ครับ
แกะกล่องปีนี้นะครับ
เงาแวบเลยครับข้างบนเป็นเลด
เงาอยู่นะครับเพราะว่าต้องขัดเงา หลุมอย่างลึกครับผม เดี๋ยวเราต้องมารอดูบรรยากาศนะครับว่าการเอารถขึ้นจะเป็นยังไงนะครับดู
ครับ
คนขับก็พากันไปนั่ง <laughs> แต่ละคนครับผม นั่งรอครับ
ตอนนี้เราก็รอรถอีกคันมาลากครับนี่เดี๋ยวเรามาชมรถอีกคันมาตอนอีกคันมาลากครับ
อันนี้ข้าวยังไม่สุกดีครับยังเขียวๆอยู่เลยครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถเกี่ยวทุกท่านครับ
มาเกาะติดสถานการณ์คนดังต่อครับ
อย่า ได้เจอปัญหาแบบนี้นะครับเพราะว่า เสียทั้งเวลานะครับเสียทั้งงานเสียทั้งการหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ
เฮ้ยอยา ครับเราไปเปิดน้ำออกอีกแล้วครับนี่ น้ำเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เปิดน้ำต่อยแล้วครับนี่ เมื่อเช้าจมถึงเครื่องครับตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วครับ
ตอนนี้ทีมงานว่างครับผมเขาก็เลยพากันแบบขุดน้ำเล่นครับไม่รู้จะทำอะไร
<laughs>
ขุดเอารถขึ้นขุดไม่ได้ ขุดน้ำออกดีกว่าเนาะ ไม่เอาตรูมาใส่บ่
กูรู้ได้ทางเนาะ
รถใส่ทางนู้นเราเปิดน้ำใส่ทางนี้โอ้สงสัยปลาจะขึ้นทางนู้นแล้วเนาะ โอ้นะครับ พากันกินข้าวยงข้าวเย็นอะไรกันยังเนาะ
เราเห็นแต่ที่อะไรที่แต่ข้าวเที่ยง
ยังกินแต่ข้าวเที่ยงโอ้
ยับเลยเจ๊
นี่ครับ
นะครับ
หลังจาก โอลิเกียทวัฒน์ในมือไม้อ่อนแล้วครับนี่
น้ำ ไหลแรงครับผม แบบนี้ต้องเติมครับถึงจะมีแรงครับผม
เติมน่าจะเซฟที่ย้อนละติงเอง
<laughs>
หยับขังนะแต่สับเดอเพลามุมดันลำนอง เราดูครับฮะ
ลูก
โอ้มาแล้วมาแล้วครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับผม
นั่นน่ะ
ตอนนี้เราเอาอีกคันมาลากแล้วครับนี่ กับซุปเปอร์เพชรเทอร์โบครับนี่ นี่ครับ เรามาชมช็อตเด็ดครับรถติดวันนี้ ว่าจะโหดแค่ไหนวันนี้
มาแล้วครับตัวช่วยครับผมออปติมัสครับผม
นี่ครับ
นะครับ เพราะถ้าลงพลาดนะครับ
ไปดูสถานการณ์ครับวันนี้
ที่จะพลาดเหมือนกันนะครับ
มุกรถตัวนี้เนี่ยมุกรถตัวใหม่เนาะ มาเดินรีบเลิบเนาะ นี่ครับสำรวจพื้นที่ครับวันนี้ เดี๋ยวจะพลาดอีกคันนะครับ <laughs> ครับ เอามามีคันมาลากครับนี่ตัวนี้รุ่นกลางครับนี่ ส่วนฝั่งเกษตรพัฒนาฝั่งนี้จะเป็นรุ่นเล็กครับ นี่ครับเดี๋ยวสำรวจดูก่อนครับนี่ ว่าพอลงได้ไหมครับข้างหน้า จะดึงข้างหน้าหรือดึงข้างหลังครับ ส่วนฝั่งข้างหลังก็จะจมนะครับฝั่งนี้ ครับ ทีมงานเรามาให้กำลังใจเยอะมากเลยครับนี่ ลุ้นว่า จะขึ้นไหมครับนี่ มาดูเขาวางแผนกันก่อนครับนี่ ว่าจะลากด้วยวิธีไหนครับ ตึกโดนจะได้หน่อยนะ ครับมาดูเขาวางแผนครับ เนี่ยจะช่วยเจ้าน้อยจอมพลังครับนี่ เกษตรพัฒนาจมครับนี่ นี่ครับตอนแรกก็ เอาถุงปุ๋ยมา เกี่ยวครับจะวินดูครับนี่ แล้วก็ยัดท่อนสูงเข้าถุงปุ๋ย แต่กลัวดินแล้วมันจะจมลึกหนักกว่าเก่าก็เลย เอาอีกคันครับมาลากนี่ วางแผนว่าจะดึงออกไปข้างหน้าครับนี่ นี่ครับตอนนี้ก็ตัด ถุงปุ๋ยที่เกี่ยวกับท่อนซุงออกก่อนครับ
จะวิ่ง
แล้วก็เอามาปูทางเดินครับเอาท่อนซุงไปปูทางเดิน
คือวิ่ง
เพื่อไม่ให้จม
ต้องวิ่งไปเลย
เพราะข้างหน้ามันน่วมมาแล้วครับ
ดักขวาง
พอเดินเมื่อกี้
ด่าวิ่งจะบานด่าวิ่งไปเลย
ครับ จมจนถึงเข่าครับเมื่อกี้ข้างหน้านี่
ขวางจะบาน
คนลึกมากเลยครับ
โอ้ย
ดินมันน่วมครับ
ได้เลย
นี่ครับ ส่วนอีกคันก็สตาร์ทไปแล้วครับนี่ ครับ คันใหญ่ครับนี่ เราเอารุ่นกลางมาช่วยรุ่นเล็กครับนี่ ครับซุปเปอร์เพชรเทอร์โบครับนี่
แรงครับซุปเปอร์เพชรเทอร์โบ
โอ้ครับ
ข้างตามคนข้างๆครับ
<laughs> กับทีมงานเพชรเจริญการช่างครับ
ตอนนี้พี่ชายมาคุมครับ
นี่ เนี่ยตอนนี้ก็จะถอยมาลากแล้วครับนี่ จากการเดินเช็คดูว่าฝั่งนู้นดินแข็งครับ ไม่จมครับพอลากได้ครับก็จะลากไปข้างหน้าครับ ส่วนข้างหลังลากไปไม่ได้เลยครับนี่เพราะมันจมครับ จมด้านหลังหมดเลยครับ ตัวนี้ เจ้าคันที่มาช่วยครับ
ว่าแบบ
กำลังถอยมาแล้วครับ เนี่ยเพชรเจริญการช่างครับ เนี่ยมาช่วยเจ้าเกษตรพัฒนาครับวันนี้ มาดูว่าจะลากขึ้นไหมครับนี่ หรือจะจมอีกคันครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูช็อตเด็ดกันครับ นี่ครับตอนนี้ ก็เริ่มมืดแล้วครับนี่ ถ่ายไม่เห็นขออภัยครับ พี่น้อง FC ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะเกี่ยวสลิงครับ
ครับผมในเรื่องของการติดหล่นติดอะไรนะครับ
จะเกี่ยวสลิงหน้าหลังครับ
อันนี้เป็น รถใหม่แกะกล่องครับ
ครับ กำลังเกี่ยวสลิงเจ้าเกษตรพัฒนาอยู่ครับ เกี่ยวได้แล้วครับนี่ แล้วก็เราก็ จะเกี่ยวสลิงฝั่งหัวลากครับนี่ รถ เพชรเจริญการช่างครับ เราใช้นี่ใช้ท่อนซุง
ตอนนี้สลิง
มาปูทางครับนี่
ถึงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พี่ชายสุดหล่อผมมาคุมเองเลยครับ
เพื่อรองพื้นครับ <laughs>
รับรองขึ้นแน่นอนครับไม่ขึ้นก็ต้องขึ้นครับ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ครับทีมงานมาให้กำลังใจเยอะมากเลยครับวันนี้
ดู
<laughs> กำลังใจที่เธอไม่รู้
นี่ครับ
ใกล้กันหน่อยมองใกล้ๆกันหน่อย
บรรยากาศชีวิต
เดือดร้อนจน
เออเนี่ย
ดินตรงนี้มันทรุดครับผม
ដាក់ទៅសិនហើយចូលសិន
สั่งเองเลยครับพี่ใหญ่
ទុកសិន
นี่
ครับป๋ามากำกับเองครับวันนี้
ไป งั้นแหละ
ก็
ទុកហើយ
ทีนี้ก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูตอนลากครับ นี่เรา จะลองรอบแรกก่อนครับนี่ จะขึ้นไหมครับนี่เดี๋ยวเรามารอ ชมครับนี่ ลองรอบแรกว่าจะขึ้นไหมครับถ้าไม่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนแผนมาลากข้างหลังบ้างครับ
รวมเนี่ยนะ ตาโต
เอาเบอร์เรื่องอย่างนี้ ครับตอนนี้จะลากแล้วครับดิ โอ้ ครับ ลากมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห เนี่ยคันหน้าดับครับตัวนี้ ครับตัวลากดับครับเดี๋ยวจะลองอีกรอบครับนี่เอา เฮ้ยเอาเด็กจะขึ้นแล้วครับนี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่โอ้ย ใครจะขึ้นนะครับนี่ ครับโอ้หนักมากเลยครับนี่ โอ้หนักมากเลยครับนี่ โอ้ยวันนี้ครับ ครับเรามาดูร่องรอยการจมครับนี่ ว่าจะลึกแค่ไหนครับนี่ นี่ครับโอ้โหนี่ ได้สระอีกลูกหนึ่งเลยครับนี่
นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ซื้อปลามาเลี้ยงเลยครับนี่
<laughs>
โอ้
นี่ครับโอ้วันนี้ รอบแรกขึ้นเลยครับนี่
หนักเอาการครับผม ดึงครั้งเดียวขึ้นเลยฮะ ของจีใจมั้ง ดีใจกับทีมงานรถเกี่ยวด้วยครับผม
ครับ มาดูเขา เช็ครถกันครับนี่ แกะถุงปุ๋ยที่เกี่ยวกับ ใบแท็กครับนี่ โอเคระบุได้ตอนนี้
เก็บ
เก็บหลังจัง
นี่ครับตรงนี้มันเป็นดินเลนครับผม
นี่ครับดินมีแต่โคลนนะครับมีแต่เลนนะครับนี่ ดูครับนี่
สุดๆไปเลยครับผม
นี่ ร่องรอยการดึงออกเมื่อกี้ครับนี่
คันนี้เจ้าเกษตรพัฒนาไม่เอี่ยมครับผมแกะปีนี้ฮะ
เราใช้นี่ ไม้มาปูทางข้างล่างครับนี่ จะมาดูกัน
เชียร์กันลูกเต็มเลยครับ
ถอดสลิงออกครับ
สลิงหมอ
ที่เกี่ยวดึงเมื่อกี้ครับ
สลิงตาอ้วนเดี๋ยวใส่เทเลอร์ไว้เดี๋ยวค่อยเอาไปนั่นให้แก
เอาโรเก็ตยก แบบนั้น
ก็ น่าจะกลับไปภารกิจเกี่ยวข้าวต่อนะครับ
ดึงไปผมดึงไปสลิงอ่ะ
ส่วนเจ้าคันเล็กก็ น่าจะเกี่ยวข้าวต่อเช่นกันครับผม
ครับ
วันนี้ขึ้นเร็วขึ้นง่ายครับ
หลังจากที่ขึ้นแล้วก็จะลุยงานต่อเลยครับนี่ เสียเวลามาครึ่งวันแล้วครับนี่ เหลืออีก2นาครับนี่ นาใหญ่ๆ2นาครับ
ดูร่องรอยการจมครับ
จะเอาให้มันเสร็จคืนนี้เลยครับนี่ เพื่อที่จะย้ายรถไปเกี่ยวที่อื่นต่อครับ เพราะช่วงนี้ ชั่วโมงเก็บเกี่ยวเยอะครับ ต้องรีบเร่งรีบ ครับโอ้มดแดงกัด
จอดรออยู่นู่นแล้วครับเจ้าคันใหญ่ครับผม โลเพครับ5 โมงกว่าครับ
ครับ
หน้าหนาวครับมืดเร็ว
โอ้
ก็น่าจะเกี่ยวต่อ
เนี่ยมืดแล้วครับนี่ ดูครับแดดตกแล้วครับ
คันใหญ่ก็รอลุ้นนะครับรอถ้ารถมีปัญหาอีกก็จะช่วยต่อก็คือให้เกี่ยวคันนี้เสร็จครับผมได้อะไรครับนี่
โอ้
โอ้สลิงจะเอาไปทอดก่อน
<laughs>
<laughs> นึกว่าจะเอาสลิงไปทอด โอ้สบายแล้วครับพูดเลย
นี่ครับ
ม้วนนะ
สลิงที่ใช้ในการลากครับเมื่อกี้นี่
เรียบร้อยครับ เอานะครับเดี๋ยวเรา
รถขึ้นแล้วก็เก็บสลิงครับนี่
จะดูเกี่ยวคันนี้ให้มัน นานี้ให้เสร็จครับผม คันใหญ่รอดูนะครับรอชมเชิงอยู่
นี่ครับ จะสตาร์ทลุยกันต่อแล้วครับนี่
ลั่นทุ่งเลยครับ
ครับหลังจากที่ขึ้นก็จะลุยกันต่อเลยครับ ครับดันต่อครับสายดันครับสายลุยไม่คุยนานครับ ครับ จัดทั้งคืนเลยครับดิ ครับ พบกับสายโหด วันนี้ ครับ เจ้าเกษตรพัฒนาไม่รอช้าแล้วครับนี่ ก็จะทำการเกี่ยวต่อเลยครับนี่ นี่ครับ แล้วก็โชเฟอร์จะมาพักกินข้าวกันครับนี่ หลังจากที่รถขึ้น ก็จะมากินข้าวเย็นครับ เดี๋ยวก็จะลุยงานต่อดึกครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube เซาะกราวบ่าวไทบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ ก็ขอบคุณมากครับ วันนี้รถเกี่ยวเกษตรพัฒนาจมครับวันนี้ นี่ครับ FC มาติดตามมาเชียร์เยอะมากเลยครับ นี่กำลังใจครับนี่ ยังไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้ ครับช่องคนดังครับนี่ เซาะกราวคันเยิงบัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องเซาะกราวคันเยิงด้วยครับ
ครับ ช่องใหม่ครับ เซาะกราวคันเยิง
ครับ เพิ่งทำยังไม่มีคนติดตามเลยครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องดังๆ อย่างเซาะกราวบ่าวไทบ้านด้วย
โอ้ นี่ครับ นี่
คนติดตามประมาณ 200,000 แล้วครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้หลังจากที่ลากเจ้าเกษตรพัฒนาเมื่อกี้ครับ ขึ้นแล้วครับนี่ ตอนนี้เราก็ติดตามไปดูเจ้าเพชรเจริญการช่างครับนี่ ขึ้นเทรลเลอร์ครับนี่ กลับบ้านขึ้นครับนี่ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ ลากรถ หน้ารถเกี่ยวเกษตรพัฒนาครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับ